เครื่องเคลือบบ้านกรวด เครื่องเคลือบบ้านกรวด เครื่องเคลือบพัน
เมืองโลหกรรมลือเลื่อง
เครื่องเคลือบบ้านกรวด
เครื่องเคลือบโบราณ
เครื่องเคลือบบ้านกรวด
ตำนานแหล่งหินตัด
เครื่อง
ทิวทัศน์ช่องโอบกงามตา เขื่อนเมฆาเย็นสบาย ชายแดนพนมดงรัก คือคำขวัญที่สื่อสะท้อนให้เห็นถึงจุดเด่นของอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ ณ ที่แห่งนี้ เป็นดินแดนแห่งอารยธรรมโบราณที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะเรื่องเครื่องเคลือบโบราณ หรือที่คนทั่วไปนิยมเรียกกันว่า เครื่องเคลือบพันปี
เคลือบพันปี
ลักษณะงานเครื่องเคลือบดินเผาของเรานะครับ ก็จะมีเรื่องของเตา นะครับ ลักษณะเตาเผา ของโบราณเรานะครับ มันจะมีลักษณะรูปทรงมันเป็นเหมือนวงรี แล้วก็หลังคาเตาก็จะโค้งเหมือนกับหลังเต่านะครับ เตาก็จะมีปากปล่องที่ใส่เชื้อเพลิง แล้วก็มีปล่องทางไฟออกนะครับ ภายในเตาก็จะมีเป็นชั้นวางนะครับ ก็จะเรียงลำดับจากต่ำขึ้นไปหาสูงตามลักษณะรูปทรงของหลังคาเตา เตาเผาในประเทศไทยเรานะครับ ถ้าทางภาคเหนือก็จะอยู่ในแถบของจังหวัด เชียงใหม่สุโขทัยนะครับ ในโซนภาคกลางก็จะแถวสุพรรณบุรีสิงห์บุรีนะครับ ถ้าในโซนภาคอีสานของเรานั้นส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ที่ค้นพบกันมากก็คืออยู่ที่อำเภอบ้านกรวดของเรานะครับ เครื่องเคลือบดินเผาที่เราค้นพบก็จะมีลักษณะรูปแบบเป็นพวกไหพวกแจกัน พวกกระปุกนก พวกกระปุกกระแป้นะครับ พวกถ้วยจานชามพวกนี้นะครับ ตามการค้นพบของกรมศิลปากรก็ได้แบ่งกลุ่มเตาเผาเราออกประมาณเป็น 8 กลุ่มเตา ยกตัวอย่างเช่น เตาบ้านถนนน้อย เตาบ้านโคกใหญ่ เตาบ้านโคกยางนะครับ เตาหนองตูงอะไรประมาณพวกนี้นะครับ เครื่องเคลือบดินเผาอำเภอบ้านกรวด สามารถจัดแบ่งตามยุคสมัยตามปราสาทโบราณ ออกเป็น 6 ยุคสมัยดังต่อไปนี้
1. แบบกุเลน เครื่องเคลือบแบบนี้จะเคลือบสีเขียวอ่อนออกขาว เป็นประเภทถ้วยชามและกระแป้เล็ก ขวดน้ำหอม อายุราวพุทธศักราช 1420 พบมากที่บริเวณบ้านบารแนะ ตำบลหนองแหวง อำเภอละหานทราย 2. แบบลีเดอแวง จะเป็นลักษณะการเผาแกร่ง ไม่เคลือบ สีดินเผาออกม่วงอมแดง อายุราวพุทธศักราช 1440 ถึง 1590 พบมากที่กลุ่มเตาโคกกลอย อำเภอบ้านกรวด ติดกับพื้นที่อำเภอประโคนชัย 3. แบบปาปวน เป็นภาชนะเคลือบสองสี ส่วนล่างเป็นสีน้ำตาล ส่วนบนเขียวอ่อนออกขาว เขียวมะกอก อายุราวพุทธศักราช 1590 ถึง 1600 เครื่องถ้วยประเภทนี้พบมากที่กลุ่มเตาต่างๆแถบอำเภอบ้านกรวด ส่วนใหญ่เป็นประเภทคนโท 4. แบบพระเจ้าชัยวรมันที่ 6 ลักษณะเป็นสีเคลือบเหมือนยุคก่อน แต่ลงสีเข้มหนา มีรอยแตกเป็นริ้วเล็กๆตามผิวภาชนะ ส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องครัว เช่น ชาม ครก ไห อายุราวพุทธศักราช 1600 ถึง 1650 พบมากแถบกลุ่มเตาสวาย อำเภอบ้านกรวด 5. แบบนครวัด เครื่องเคลือบยุคนี้ส่วนใหญ่เป็นสีน้ำตาลออกสีทองนิดๆ สีขาวนวลก็มีอยู่ทั่วไป ภาชนะเนื้อบาง มีรูปแบบต่างๆ ส่วนใหญ่เป็นเครื่องประดับเครื่องสูง มีการขุดลายประณีตใต้เคลือบ อายุราวพุทธศักราช 1650 ถึง 1720 พบทั่วไปในกลุ่มเตาบ้านกวด ประโคนชัย ลำปลายมาศ นางรอง อำเภอเมือง ละหานทราย และกระสัง 6. แบบบายน เป็นเครื่องเคลือบที่หนา สีดำหรือน้ำตาลออกดำเป็นพื้น ภาชนะมักเป็นไหหรือคนโท แจกันใบใหญ่ เนื้อดินเผาหนา เครื่องเคลือบแบบนี้อายุระหว่างพุทธศักราช 1720 ถึง 1890 เป็นยุคสุดท้ายของการทำเครื่องเคลือบดินเผาในส่วนนี้ของประเทศไทย ภาชนะในยุคนี้พบทั่วไปในจังหวัดบุรีรัมย์ส่วนบน เช่นที่อำเภอเมือง กระสัง สตึก คูเมือง และยังพบทั่วไปในจังหวัดบุรีรัมย์ส่วนล่างด้วยเช่นกัน
รูปแบบเครื่องเคลือบดินเผาบ้านกรวดเราสามารถจัดแบ่งออกได้เป็น 19 รูปแบบดังนี้
1. ไหใหญ่ เป็นเครื่องเคลือบที่ใหญ่ที่สุด เป็นภาชนะทรงสูง ปากเล็ก คอสั้นติดกับภาชนะ ไหล่ภาชนะป่องออก กว้างมนค่อยๆสอบลงไปที่ฐาน ส่วนสูงจะมากกว่าฐานประมาณ3 เท่า นิยมตกแต่งด้วยลายขูดขีดเป็นรูปทรงต่างๆ หรืออาจมีการปั้นตกแต่งบ้างเล็กน้อย เคลือบทับด้วยน้ำเคลือบสีน้ำตาลดำ น้ำตาลออกเหลือง แต่บางใบก็ไม่มีน้ำเคลือบ 2. ไหเล็ก เป็นภาชนะที่มีส่วนไหล่มีลักษณะเป็นปากบานกว้างออก คอยาวแคบสูงขึ้นเล็กน้อย บางแบบมีหูเล็กๆ แต่ยังไม่ถึงกับใช้ประโยชน์ได้ ตัวภาชนะป่องออกคล้ายรูปไข่ บางแบบมีลักษณะคล้ายแจกันจีนขนาดใหญ่ รายละเอียดเหมือนกับย่อลายจากไหลงมา นิยมเคลือบด้วยสีน้ำตาลดำ หรือเคลือบสองสีในใบเดียวกัน โดยบริเวณตัวภาชนะจะเคลือบสีน้ำตาลดำ และส่วนคอและปากภาชนะเคลือบสีขาวและสีเขียว 3. ไหทรงโกศ มีลักษณะทรงกลมเหมือนรูปไข่ ความสูงปานกลาง คอค่อนข้างยาว ส่วนมากปากผายออกคล้ายแจกัน ฐานสูงมีเชิง ไหทรงโกศนี้บางครั้งเรียกว่าไหเท้าช้าง นิยมตกแต่งด้วยลายขูดขีดที่คอ หรือบริเวณไหล่ภาชนะ เคลือบสีน้ำตาลเข้มตลอดทั้งใบ 4. แจกัน มีขนาดเล็กลงมาจากไหมาก คอสูงขึ้นเล็กน้อย ปากบานออกไม่มากนัก สีเคลือบนอกจากจะเหมือนกับแบบที่1และแบบที่2แล้ว ยังมีเคลือบสองสีในใบเดียวกันอีก คือส่วนล่างเคลือบดำหรือน้ำตาล แต่ส่วนบนตั้งแต่คอขึ้นไปเคลือบเป็นสีขาว 5. คนโทลักษณะคล้ายผลน้ำเต้า มีลักษณะคล้ายผลน้ำเต้า บางใบอาจทำเป็นรูปคนหรือรูปสัตว์ต่างๆ เช่น รูปช้าง รูปหมี เป็นต้น คอยาว ปากเล็ก ฐานเล็ก จุดอ่อนของภาชนะแบบนี้ คือคอมักจะขาด นิยมเคลือบสีน้ำตาลหรือเคลือบสองสีในใบเดียวกัน ตัวภาชนะเคลือบสีน้ำตาล คอและปากเคลือบสีเขียวและขาว 6. กุนทีหรือหม้อน้ำมีพวย มีลักษณะผสมระหว่างกาน้ำกับคนโท คือรูปทรงเป็นคนโท แต่คอสั้น ปากค่อนข้างกว้าง ที่แปลกไปกว่านั้นคือ มีพวยเหมือนกาน้ำบริเวณลำตัวภาชนะ แต่ต่างจากกาน้ำคือ ไม่มีก้านและหูจับ นิยมเคลือบสีน้ำตาลหรือเคลือบสองสีในใบเดียวกัน 7. คนโทรูปคนและสัตว์ กลุ่มนี้คล้ายกับกลุ่มที่ 6 ต่างกันเล็กน้อยคือปากไม่บานหรือบานไม่มาก ขนาดปากก็พอดีจับได้สะดวก ที่มีรูปคนจะมีลักษณะค่อนไปทางน้ำเต้า คือทำรูปลดหลั่นเป็น3ชั้น ส่วนที่ทำเป็นรูปสัตว์ เช่น ช้าง ม้า เป็นต้น จะทำแค่2ชั้น 8. เครื่องใช้ในครัว ประกอบด้วยครก กระออม และถ้วย มักเคลือบสีดำ สีน้ำตาล และสีน้ำตาลอมเหลือง ส่วนถ้วยหรือชาม นิยมเคลือบสีเขียวและขาว 9. ผอบหรือตลับ เป็นภาชนะดินเผาเนื้อแกร่ง ลักษณะเป็นตลับทรงเตี้ย ก้นแบน ปากกว้าง ขอบปากโค้งเข้ามาเป็นสันสำหรับรองรับฝาปิด ด้านนอกเซาะร่องเป็นแนวตั้ง ลักษณะคล้ายผลฟักทอง ส่วนฝาปิดจะเซาะเป็นร่องเช่นเดียวกัน บางชิ้นทำเป็นรูปคล้ายกลีบดอกไม้ มักจะเคลือบเฉพาะด้านนอก สีขาวนวล ภาชนะแบบผอบหรือตลับจะมีลักษณะเส้นผ่าศูนย์กลางเฉลี่ย 4-5 เซนติเมตร ใช้ใส่กับข้าว ยาสูบ ขนม และสิ่งของมีค่าอื่นๆ ความประณีตของผอบจะอยู่ที่ฝา บางชิ้นฝาจะทำทรงสูง 10. โถ มีลักษณะเกือบเป็นรูปทรงกระบอก ทั้งทรงเตี้ยและทรงสูง ปากกว้างกว่าส่วนฐานของภาชนะเล็กน้อย มีฝาครอบ ฝาบางชิ้นถูกเจาะรูเข้ามา คาดว่าน่าจะทำเพื่อระบายความร้อน หรือสำหรับร้อยเชือก เพื่อความสะดวกในการขนส่ง ส่วนใหญ่จะเคลือบด้วยสีเหลืองอ่อน 11. กระปุกหรือกระแป้ เป็นภาชนะดินเผาเนื้อแกร่ง ส่วนมากมีเนื้อภาชนะเป็นสีขาว ขึ้นรูปด้วยการใช้แป้นหมุน มีลักษณะกลมป้อมเตี้ย และทรงกลมแป้น คล้ายผลจันทร์ขนาดไม่ใหญ่มากนัก คอแคบ และปากผายออกเล็กน้อย ฐานเตี้ย ตรงก้นภาชนะด้านล่างจะมีรอยขดเป็นวงๆ กระปุกบางใบปั้นตกแต่งเป็นรูปสัตว์ต่างๆ เช่น นก ช้าง ม้า และมีหูจับด้วย เคลือบด้วยสีอ่อนและสีน้ำตาลดำ เข้าใจว่าน่าจะเอาไว้ใส่สุราดื่ม 12. เต้าปูนช้าง เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความสวยงามและประณีตมาก ทำเป็นรูปช้างยืน มีกูบ และเครื่องประดับตามฐานะ บางตัวประดับเป็นช้างในราชพิธี บางตัวมีลำพวงมาลัยเห็นได้ชัดเจน ภาชนะบางชิ้นที่มีผู้ขุดได้ยังมีปูนแห้งติดอยู่ สีเคลือบเป็นสีน้ำตาล สีดำ และสีเหลือง 13. ประติมากรรมรูปสัตว์ เป็นประติมากรรมลอยตัว ทำเป็นรูปสัตว์ต่างๆ มีหลายขนาด เช่น ม้า สุนัข กระต่าย นก หมี ลิง เต่า เป็นต้น บางชิ้นนี้จะใช้เป็นเต้าปูนด้วย สีเคลือบเป็นสีอ่อนและสีน้ำตาลดำ 14. เต้าปูน มีลักษณะคล้ายพาน บางชิ้นมีฝาเป็นรูปกรวยเป็นชั้นลดหลั่นเหมือนกับกระทง สีเคลือบส่วนใหญ่เป็นสีขาว สีอื่นก็มีบ้าง เช่น สีดำ สีน้ำตาล 15. พาน มีรูปทรงเป็นพานที่ใช้อยู่อย่างในปัจจุบัน มีลวดลายประดับที่เชิง สีเคลือบมักเป็นสีขาว หรือสองสี ซึ่งส่วนใหญ่ตอนบนจะเป็นสีขาว ส่วนล่างเป็นสีดำหรือสีน้ำตาล 16. เครื่องใช้และเครื่องประดับ เช่น นาฬิกา กระดึงแขวนคอโคกระบือ หอยสัง ปลาตะเพียน เป็นต้น ซึ่งถือว่าเป็นทั้งเครื่องใช้ เครื่องประดับและวัตถุมงคล สีเคลือบส่วนใหญ่เป็นสีขาว ยกเว้นปลาซึ่งส่วนมากเป็นสีน้ำตาลอมเหลือง 17. ขวด มีรูปทรงหลายแบบ เช่น รูปน้ำเต้า หรือคนโทเล็ก หรือรูปทรงไข่คอยาวแคบ ปากเล็ก เป็นต้น ลักษณะเด่นก็คือจะมีช่องปากที่เล็กมาก เข้าใจว่าน่าจะใช้บรรจุน้ำหรือน้ำมัน เคลือบด้วยสีน้ำตาลและสีขาว หรือเคลือบทั้งสองสีในใบเดียวกัน 18. ส่วนประกอบสถาปัตยกรรม เป็นเครื่องเคลือบดินเผาที่ทำขึ้นเพื่อใช้ประดับตกแต่งอาคารสถาปัตยกรรม มีหลายรูปแบบ เช่น กระเบื้องมุงหลังคา กระเบื้องเชิงชาย และบาราลี ลูกดิ่ง เป็นต้น ซึ่งส่วนประกอบสถาปัตยกรรมเหล่านี้ ได้พบระหว่างการขุดแต่งปราสาทพนมรุ้ง ปราสาทเมืองต่ำ และปราสาทอื่นๆแทบทุกแห่ง 19. พระพุทธรูปหรือพระพิมพ์ นอกจากผลิตเครื่องเคลือบเป็นภาชนะใส่สิ่งของเครื่องใช้แล้ว ยังพบพระพิมพ์แบบต่างๆ มีทั้งชนิดเผาเคลือบและไม่เคลือบ ในบริเวณศาสนสถานและชุมชนโบราณ
เทคนิคและการตกแต่งลวดลายเครื่องเคลือบดินเผาอำเภอบ้านกรวด มีดังนี้
1. การตกแต่งด้วยการขูดขีด แบบที่ 1 การตกแต่งด้วยการขูดขีดเป็นเส้นตรง ในบริเวณรอบฝาภาชนะ บ่าภาชนะ และฐานภาชนะในแนวนอน ขนานกับปากภาชนะ จะมีตั้งแต่ 1 ถึง 10 ร่อง มีทั้งที่เป็นร่องแคบและร่องกว้าง ในเครื่องเคลือบบุรีรัมย์จะพบเห็นการตกแต่งในลักษณะนี้เป็นจำนวนมาก แบบที่ 2 การตกแต่งส่วนบ่าและลำตัวภาชนะ โดยการขูดขีดเป็นลายเส้นและลายลูกคลื่นรอบตัวภาชนะในแนวนอน ลายลูกคลื่นนี้จะประกอบด้วยลายเส้นตั้งแต่1เส้นขึ้นไปถึง5เส้น ลายคลื่นส่วนใหญ่ จะเลียนแบบเส้นโค้งแบบลายคลื่นธรรมชาติ แบบที่ 3 การตกแต่งส่วนบ่าและตัวภาชนะ โดยการขูดขีดตกแต่งเป็นลายหวี รอบคอและไหล่ อาจใช้การขูดขีดด้วยเครื่องมือที่มีรอยหยักปลายแหลม 2-5 หยัก ขูดขีดเป็นรอยตามระยะถี่ห่าง ทั้งคว่ำและหงาย โดยขึ้นอยู่กับรูปแบบและลวดลายของภาชนะชนิดนั้นๆ แบบที่ 4 การตกแต่งส่วนบ่าและตัวภาชนะ โดยใช้ลวดลายขูดขีดเป็นโค้งระยะ ซึ่งเป็นลักษณะที่มีลวดลายที่ละเอียดสวยงามเป็นที่นิยมมาก เป็นการใช้เครื่องมือที่มีรอยหยักปลายแหลม โดยมีตั้งแต่ 2-5 หยัก ส่วนมากจะเป็นการขูดขีดเป็นระยะถี่ๆในแนวนอน อยู่ระหว่างเส้นคู่ขนานกัน บางชิ้นมีการซ้อนลายสับหว่างเป็นชั้นๆด้วย แบบที่ 5 การตกแต่งส่วนบ่าภาชนะ ด้วยการขูดขีดเป็นรูปตัววี เรียงแถวกันในแนวนอน และอยู่ในระหว่างเส้นนูนคู่ที่เป็นคู่ขนาน การตกแต่งลายนี้ ทำได้โดยการใช้เครื่องมือปลายแหลม ขีดให้เกิดรอยบนบริเวณบ่าภาชนะ แบบที่ 6 การตกแต่งส่วนบ่าและฝาภาชนะ โดยใช้ลวดลายขูดขีดเป็นลายกากบาทเป็นแนวนอน อยู่ระหว่างเส้นนูนคู่ขนาน ประดับรอบบ่าภาชนะ ขนานกับปากภาชนะ ตั้งแต่แถวเดียวหรือหลายแถวขนานกัน โดยแต่ละแถวจะคั่นด้วยเส้นนูนคู่ขนาน บางชิ้นจะพบลายกากบาทซ้อน แบบที่ 7 การตกแต่งส่วนบ่าด้วยการขูดขีดเป็นลายคล้ายก้างปลาเป็นคู่ อยู่ระหว่างลายเส้นขนาน3แถว เป็นลายตกแต่งภาชนะ โดยใช้เครื่องมือปลายแหลมขูดขีดสลับทิศทางกันเป็นช่วงๆ3ช่วง แบบที่ 8 การตกแต่งบริเวณบ่าภาชนะ ด้วยลายขูดขีดเป็นลายเส้นโค้งสูง โดยขีดเป็นลายเส้นรูปวงโค้งรอบๆคอภาชนะ ตั้งแต่1ถึง5เส้น เป็นการตกแต่งลวดลายรอบๆภาชนะ เป็นระยะห่างที่เท่าๆกัน แบบที่ 9 การตกแต่งด้วยการขูดขีดตลอดทั้งใบ โดยใช้เครื่องมือปลายแหลมขีดขวางไปมาเป็นลายตาราง ขีดในแนวดิ่งเป็นลายตั้ง และยังพบลายขูดขีดประกอบรูปสัตว์บนภาชนะแบบต่างๆอีกด้วย แบบที่ 10 การตกแต่งด้วยการขูดขีดบนลำตัวภาชนะ แบบเป็นเส้นยาวในแนวตั้ง และเส้นวงกลมในแนวนอน มีทั้งแบบเส้นเดียวและหลายเส้น วางเป็นจังหวะต่างๆบนภาชนะหลายรูปแบบด้วยกัน บางชิ้นอาจมีลวดลายอื่นๆประกอบด้วย แบบที่ 11 การตกแต่งด้วยการขูดขีดลวดลายคล้ายตัวปลา เป็นแนวต่อเนื่องกันไปรอบๆตัวภาชนะ โดยมีเส้นตั้งสองเส้น วางเป็นระยะมีรอยขูดสั้นๆ คล้ายเกล็ดปลา ดูคล้ายปลาวิ่งตามกันไปบนภาชนะ แบบที่ 12 การตกแต่งด้วยลวดลายพิเศษ ผสมผสานกันหลายลักษณะในภาชนะใบเดียวกัน 2. การตกแต่งด้วยลายกด แบบที่ 1 การทำลายกดด้วยรอยนิ้วมือ เป็นแนวลายลูกคลื่นบริเวณฝาภาชนะหรือตัวภาชนะ ให้ขนานไปกับภาชนะ วิธีที่ 1 กดรอยนิ้วมือลงบนเส้นนูนหรือสัน ที่อยู่บนส่วนฝาทำให้เป็นรอยหยักเป็นช่วงๆ วิธีที่ 2 กดรอยนิ้วมือลงไปบนผนังภาชนะโดยตรง โดยกดเป็นช่วงๆ ให้เกิดเป็นแถวในแนวนอนทำให้เกิดรอยนิ้ว แบบที่ 2 การตกแต่งด้วยการกดบริเวณบ่าและตัวภาชนะเป็นลายแถวจุดประ ในแนวเส้นทะแยงมุม อยู่ระหว่างเส้นที่เป็นร่องและเส้นนูนคู่ขนาน ลายแถวจุดประ จะเรียงแถวขนานกันในแนวเส้นจากซ้ายไปขวา หรือขวามาซ้าย หรือเป็นลายหยัก ลายสามเหลี่ยม การทำจุดนี้จะได้โดยใช้ซี่ไม้แหลมคม ที่ทำเป็นรูปลายซ่อม หรือเป็นเครื่องมือปลายแหลมจุดเดียว จุดประนี้มีทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่แล้วแต่อุปกรณ์ที่ใช้กด แบบที่ 3 การตกแต่งบริเวณบ่าภาชนะด้วยการกดเป็นลายรูปสามเหลี่ยมเป็นแนวนอนเหมือนฟันปลา เป็นแถวเดียวหรือ 2-3 แถว ซ้อนกันเป็นหลายๆแถว การทำลายนี้ทำได้โดยการใช้เครื่องมือปลายแหลมเป็นรูปสามเหลี่ยมรูปเดียว หรือเรียงต่อกันเป็นแถวคล้ายฟันปลา แล้วกดทาบลงไปบนบริเวณบ่าภาชนะ หรือตัวภาชนะ อยู่ระหว่างเส้นที่เป็นร่องขนานกัน แบบที่ 4 การตกแต่งด้วยการกดเป็นช่องสั้นๆ การตกแต่งด้วยลายกดนี้ มีที่เป็นช่องยาวคล้ายเส้นก็มี ช่องตรงเส้นก็มี โค้งๆก็มี และช่องหยักๆก็มี ส่วนมากจะเป็นการตกแต่งส่วนฝาและบ่าภาชนะ แบบที่ 5 การตกแต่งด้วยการกดเป็นลายต่างๆ นอกจากอุปกรณ์ต่างๆ รวมทั้งการกดด้วยนิ้วมือแล้ว ช่างปั้นจากแหล่งเตาบุรีรัมย์ยังนิยมแต่งภาชนะด้วยอุปกรณ์อื่นๆช่วยอีกหลายอย่าง เช่น การกดลวดลายบนภาชนะที่ตกแต่งเป็นรูปสัตว์ต่างๆ 3. การตกแต่งด้วยการแกะสลักหรือเซาะร่อง เป็นเทคนิคของการแกะสลักเนื้อดิน โดยมีการวาดลวดลายลงบนผิวภาชนะเสียก่อน แล้วจึงใช้เครื่องมือแกะลงบนเนื้อดิน โดยแกะบางส่วนของผิวหน้าของเนื้อดินออก ซึ่งจะช่วยเน้นให้มองเห็นลวดลายได้ชัดเจนสวยงามหลังจากเคลือบภาชนะด้วยสีอ่อน เท่าที่พบ จะเป็นตลับซึ่งเซาะในแนวตั้งลักษณะคล้ายผลฟักทอง ส่วนฝาปิดจะเซาะเป็นร่องเช่นเดียวกัน ซึ่งบางชิ้นทำเป็นรูปคล้ายกลีบดอกไม้ 4. การใช้เนื้อดินทาบหรือปั้นแปะ แบบที่ 1 เป็นการตกแต่งลวดลายด้วยการใช้เนื้อดินเป็นรูปกลมเล็กๆ ปั้นติดและพิมพ์ประทับด้วยลายจุดเล็กๆ วงกลมนี้จะประดับเรียงกันเป็นแนวรอบวงกลม ซึ่งมักใช้ประดับรอบๆฝาโถ และตรงไหล่ภาชนะ แบบที่ 2 เป็นการตกแต่งด้วยการปั้นดินเป็นรูปเม็ดพริก และมีลายจุดภายในวงกลมวางอยู่ด้านบน มักเคลือบด้วยสีเหลือง ประดับด้วยสีเหลือง ประดับรอบๆคอภาชนะจำพวกไห แบบที่ 3 เป็นการตกแต่งโดยการใช้พิมพ์กดลงบนก้อนดินกลมๆ เป็นลวดลายคล้ายกลีบดอกไม้ มีรอยหยักรอบนอก ใช้กดประทับก้อนดินตกแต่งในส่วนที่เป็นลูกตาสัตว์บนภาชนะ แบบที่ 4 การตกแต่งด้วยการปั้นดินสีขาวเป็นลายรูปคล้ายเม็ดพริก และมีรอยกดกลมๆเล็กๆ กดทับบนเม็ดพริก เป็นลวดลายที่ใช้ตกแต่งบ่าของภาชนะพวกไห แบบที่ 5 การตกแต่งด้วยการใช้ลายจุด 7 จุด ในวงกลมวางติดอยู่บนลายปั้นดินเป็นรูปเม็ดพริก และจุด 3 จุดบนเม็ดพริกเคลือบด้วยสีเหลือง มักใช้ประดับรอบคอภาชนะจำพวกไห แบบที่ 6 การตกแต่งด้วยลายจุดคล้ายเม็ดมะยมหรือดอกไม้เล็กๆ วางคู่กับลายปั้นติดเป็นรูปคล้ายใบไม้ กดประทับเป็นลวดลายก้านใบ เคลือบด้วยสีเหลือง มักใช้ประดับรอบๆภาชนะจำพวกไห แบบที่ 7 การตกแต่งด้วยการปั้นดินเป็นรูปปลายแหลมชี้ลง และมีรอยขีดตรงกลางในแนวตั้ง1ขีด ใช้ประดับรอบๆข้อภาชนะจำพวกไห 5. การตกแต่งด้วยการใช้พิมพ์ประทับ การตกแต่งด้วยลายประทับนี้ เริ่มจากการเตรียมสลักที่ต้องการลงบนแผ่นไม้หรือแผ่นหิน แผ่นดินเป็นแม่พิมพ์ แล้วนำไปกดประทับลงบนภาชนะในขณะที่ดินหมาด จะได้ลวดลายของพิมพ์ปรากฏบนผิวภาชนะรูปสัตว์ต่างๆ เช่น ช้าง นกฮูก เป็นต้น และลายพิมพ์ประทับตกแต่งบ่าและตัวภาชนะ ในแนวนอนรอบๆตัวภาชนะ ซึ่งในส่วนที่พบ มักใช้คู่กับการตกแต่งที่ใช้เนื้อดินทาบหรือปั้นแปะ 6. การตกแต่งลวดลายด้วยวิธีปั้นรูปสัตว์ชนิดต่างๆ การตกแต่งลวดลายด้วยวิธีปั้นรูปสัตว์ชนิดต่างๆ เช่น ช้าง ม้า นก กระต่าย เป็นต้น และการตกแต่งเป็นส่วนประกอบอื่นๆ แตกต่างกันออกไป ลวดลายประดับใช้เทคนิคทั้งวิธีปั้นติดและรอยกดประทับ 7. การตกแต่งด้วยลวดลายประดับเป็นภาพเล่าเรื่อง การตกแต่งด้วยลายประดับเป็นภาพเล่าเรื่อง เท่าที่พบเป็นกระปุกเคลือบสีน้ำตาลเข้ม รอบตัวกระปุก ประดับภาพเล่าเรื่องรูปนายพรานกำลังล่าหมูป่า ซึ่งเป็นกระปุกที่หายาก เพราะส่วนมากจะไม่มีลวดลายเป็นภาพเล่าเรื่องเช่นนี้ อีกชิ้นหนึ่งเป็นไหรูปช้างแสดงภาพเล่าเรื่อง ตกแต่งด้วยลายขูดสลักลายนูนต่ำรูปบุคคล ช่องละ2 คน ลักษณะคล้ายกับเป็นภาพเล่าเรื่องราวการประกอบพิธีกรรมบางอย่าง เครื่องเคลือบพันปี คือความภาคภูมิใจของชาวอำเภอบ้านกรวด ในปัจจุบันมีการรักษาร่องรอยอารยธรรมแหล่งเตาเผาโบราณไว้เป็นอย่างดี และเครื่องเคลือบโบราณ ก็ได้ถูกเก็บสะสมไว้ที่พิพิธภัณฑ์อำเภอบ้านกรวดจำนวนหลายร้อยรายการ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญของชาติ อีกทั้งยังมีการจัดงานเครื่องเคลือบพันปี ประเพณีบ้านกรวดขึ้นเป็นประจำทุกปี เพื่อสืบสานความยิ่งใหญ่ของบรรพชน และยังเป็นการเผยแพร่มรดกอันล้ำค่าของชาวอำเภอบ้านกรวด ให้เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของชาวไทย และชาวโลกตลอดไป